สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาตอบคำถามสำหรับ เอฟ ซี หนึ่งท่านนะครับที่แชทมาถามผมในทางแฟนเพจนะฮะว่าผมจะออกรถมาแล้วก็เอามารับจ้างเถ้าแก่วิ่งเนี่ยนะฮะด้วยราคาค่ารถเหลือประมาณเที่ยวละพันกว่าบาทอย่างเงี้ยนะฮะ ผมมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับนะฮะก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับนะฮะถ้าท่านจะออกรถมาแล้วเอามารับจ้างวิ่งงานนะครับไม่ว่าจะวิ่งงานให้กับเถ้าแก่ราคาถูกหรือราคาแพงนะครับมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะฮะต้องพูดก่อนเลยว่าถ้าเกิดท่านออกรถมาเนี่ยนะครับท่านจะมาวิ่งงานนะฮะรถที่วิ่งระยะทางนะฮะประมาณสามร้อยกิโลหรือห้าร้อยกิโลไปกลับประมาณเป็นพันกิโลเนี่ยนะครับค่ารถเนี่ยนะฮะหักแล้วบวกลบคูณหารเนี่ยจะต้องเหลืออยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาท นะครับถ้าเกิดว่าเราบวกลบคูณหารแล้วค่ารถเราเหลือน้อยกว่า สองพันห้าร้อย บาทเนี่ยนะครับมันจะทำให้ไม่คุ้มกับค่าสึกหรอ นะฮะเพราะฉะนั้น การที่เราออกรถมาแล้วมารับจ้างใครวิ่งก็ดีด้วยราคาค่ารถแค่พออยู่ได้เนี่ยนะครับอนาคตของเราคือเราจะมีเงินเหลือน้อยอาจจะไม่พอผ่อนรถอาจจะไม่พอจ่ายค่าประกัน อาจจะไม่พอจ่ายค่าสึกหรอในขณะที่รถเราวิ่งเนี่ยนะครับยางรถมันก็สึกอยู่แล้ว นะฮะจะวิ่งไกลวิ่งใกล้ยางรถมันก็สึกอยู่แล้ววิ่งไกลมากวิ่งทุกหนักมากมันก็สึกมากนะฮะวิ่งใกล้มันก็สึกน้อยน้ำมันเครื่องนะครับมันก็ต้องสึกหรอไปตามกาลเวลามีกำหนดเปลี่ยนอยู่แล้วไม่ว่าจะยางรถไม่ว่าจะน้ำมันเครื่องไม่ว่าจะเป็นเบรกคลัตช์ทุกอย่างมันมีกำหนดการเปลี่ยนของมันอยู่ดังนั้นถ้าเราวิ่งงานในราคาที่มันถูกถูกจนเกินไปนะครับเราจะไม่มีเงินเหลือพอที่จะผ่อนรถดูแลซ่อมบำรุงรักษารถดังนั้นนะครับผมแนะนำว่า ถ้าเราจะวิ่งรถรับจ้างนะครับไม่ว่าจะวิ่งงานรับจ้างทั่วๆไปหรือรับจ้างให้กับเถ้าแก่เหมือนกับน้องท่านนี้ที่แชทมาถามผมนะฮะผมก็แนะนำได้เลยว่า ลองคุยตกลงเรื่องราคาค่ารถกันให้ดีเนาะไม่ใช่ว่าเราทำงานให้กับเถ้าแก่และเราจะวิ่งราคาถูกนะฮะหรือว่าถูกกว่าคนอื่นเขาอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายแล้วเราเอาแต่เพียงแต่พอว่าเราพอมีงานเลี้ยงรถนะพอมีงานวิ่งไปวันๆอย่างเงี้ยนะเอาแค่ว่าได้เงินมาก็ผ่อนรถได้เงินมาก็แค่พอผ่อนรถอย่างนั้นไม่ได้นะครับนะฮะในอนาคตของเราเราจะอาจจะไม่มีเงินจ่ายค่าประกันนะฮะจ่ายค่าผ่อนรถประกันปีหนึ่งเนี่ยรถใหม่เนี่ยก็ สองหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับนะฮะนั่นก็คือเงินที่เราจะต้องเก็บกักตุนไว้ว่าในอนาคตเราต้องจ่ายแน่นอนอีกอย่างหนึ่งก็งวดรถนะครับนะฮะแล้วก็ค่าซ่อมบำรุงรักษารถเนี่ยพูดง่ายๆว่ารถชนขวบขึ้นมาเนี่ยนะครับหรือว่า รถครบรอบหนึ่งปีขึ้นมาเราต้องจ่ายเยอะมากดังนั้นถ้าเราจะวิ่งเอาแต่เงินพอผ่อนรถอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้นะครับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในการที่เราจะไปรับจ้างวิ่งให้กับใครก็แล้วแต่ควรคิดถึงคำนวณถึงค่ารถไว้ก่อนเลยนะครับระยะทางไปกลับนะฮะห้าหกร้อยกิโลเนี่ยควรจะต้องเหลือนะครับนะ หักค่าน้ำมันหักค่านู่นนี่นั่นเนี่ยควรที่จะต้องเหลือไม่ต่ำกว่า สองพัน บาท ถ้าวิ่งระดับไปกลับนะฮะแปดร้อยกิโลถึง หนึ่งพัน กิโลอย่างน้อยๆนะครับนะต้องเหลือถึง สองพันห้าร้อย บาท นะครับนี่คือเหลือแล้วนะหักค่าใช้จ่ายหักค่าน้ำมันนู่นนี่นั่นยังไงต้องเหลืออยู่ในระดับ สองพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าเป็นงานประจำนะครับคำว่างานประจำเนี่ยค่ารถอาจจะถูกลงแต่เรามีงานวิ่งทุกวันหรือเกือบทุกวันเดือนหนึ่งเราก็จะมีรายได้สูงอยู่ในระดับ สามถึงสี่หมื่น บาทอย่างเงี้ยนะครับค่ารถอาจจะถูกลงมานิดนึงก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงของ คนขับรถกับเถ้าแก่ของเราดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะวิ่งงานไม่ว่าจะรับจ้างใครวิ่งก็แล้วแต่นะครับเราอย่าวิ่งเพียงแค่เอา ค่างวดรถไปเดือนเดือนไม่ได้ เพราะค่าสึกหรอมันจะตามมาแล้วก็เวลารถชนขวบขึ้นมาเนี่ยนะฮะหมายความว่าเราต้องจ่ายเยอะดังนั้นเราวิ่งแล้วเราจะต้องมีเงินเก็บเงินที่เหลือไว้เอาไว้รองรับที่จะจ่ายในเวลารถครบรอบหนึ่งปีนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับการวิ่งงานในราคาถูกไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปไม่ใช่ว่าวิ่งงานในราคาถูกแล้วแม่ค้าจะจ้างเราคนเดียววิ่งตลอดไปไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่หนทางออกนะครับดังนั้นคนที่จะออกรถมาหรือว่าคนที่วิ่งงานอยู่แล้วนั้นนะครับผมฝากให้ท่านลองดูเรื่องราคาให้ดีเรื่องราคาเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะฮะราคาค่าจ้างนะเป็นเรื่องที่สำคัญเราจะวิ่งงานโดยที่เอาแค่พอผ่อนรถกินใช้ไปวันๆไม่ได้ รถสึกหรอทุกวันค่าใช้จ่ายมีตามมาทุกวันและค่าใช้จ่ายรายเดือนก็มีค่าใช้จ่ายรายปีก็มีดังนั้นค่าใช้จ่ายอยู่ในอาชีพนี้เยอะมากถ้าเราวิ่งงานกันแล้วเราได้แค่พอผ่อนรถอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับนะฮะเรื่องราคาต้องพยายามนะฮะตรึงราคาไว้ให้มาตรฐานแล้วก็ให้ดีไว้อย่าไปลดราคากันจนเกินไปเห็นน้องท่านนี้บอกว่า เมื่อก่อนเขาวิ่งกันราคา สี่พัน สมมุตินะครับ นะฮะในปัจจุบันก็มีคิวอื่นๆเข้ามาวิ่งนะฮะให้ราคาต่ำกว่า สี่พัน ก็คือวิ่ง สามพันห้าร้อย แล้วก็ยังมีคิวอื่นอีกที่มาตีราคาตอนนี้เหลือ สามพัน นะครับซึ่งเถ้าแก่ของน้องคนนี้นั้นก็ไปเลือกรถที่ ราคาค่าจ้างถูก สามพัน อย่างเงี้ย นะครับและในอนาคตถ้าเกิดว่าคนขับรถมัวแต่แข่งขันกันเองจากราคา สี่พัน ลดเหลือ สามพันห้าร้อย จากราคา สามพันห้าร้อย ลดเหลือ สามพัน นะฮะต่างคนต่างแย่งงานกันต่างคนต่างที่จะหางานวิ่งกันโดยที่ใช้การลดราคาค่าจ้างลงมา นะครับในการที่จะได้งานวิ่งนั้นมันไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดนะครับสุดท้ายแล้วคนขับรถนี่แหละครับนะฮะหรือเจ้าของรถรับจ้างนี่แหละครับนะฮะจะแย่เพราะว่าเราได้วิ่งแต่ค่าสึกหรอมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันรถเราก็เก่าขึ้นเก่าขึ้นเก่าขึ้นทุกวันดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ตึงราคาไว้ให้มันดีเราวิ่งแล้วมันต้องเหลือจริงๆเนี่ยนะครับในอนาคตนะคนขับรถก็จะแย่กันไปหมดเลยโอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่จะออกรถมาหรือว่าคนที่มีงานวิ่งอยู่แล้วหรือว่าคนที่กำลังวิ่งงานในราคาที่ค่อนข้างถูกเนี่ยนะครับนะฮะเข้าใจนะครับว่าทุกคนต้องวิ่งทุกคนต้องอยากได้เงินที่จะมาผ่อนรถเอามาจุนเจือเลี้ยงครอบครัวค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นมันเยอะตามมาถ้าเราไม่วิ่งในราคาขนาดนี้คนอื่นก็วิ่งอย่างเงี้ยนะครับแต่เราต้องคิดอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเราวิ่งในราคานี้แล้วเราจะเหลือไหมเราจะพออยู่ได้ไหมค่าใช้จ่ายที่มันตามมามีเยอะแยะมากมายดังนั้นถ้าในอนาคตเราไม่มีเงินเหลือไม่มีเงินกักตุนเลยรถหนึ่งคันที่บอกว่าสามารถหาเงินได้นั้น เราจะมีเงินผ่อนเขาไหมในอนาคตเราจะมีเงินต่อประกันประเภทหนึ่งไหมเราจะมีเงิน support รองรับเอาไว้สำหรับการที่ซ่อมบำรุงรักษาเขาไหมอันนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะอาชีพนี้ได้เงินเยอะก็จริงแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็สูงตามด้วยดังนั้นเพื่อนๆที่จะวิ่งงานนะครับเพื่อนๆที่จะวิ่งงานเนี่ยต้องพยายามนะฮะพยายามคิดไว้ว่าถ้าเราวิ่งไม่เหลือในอนาคตเราเองก็จะอยู่ไม่รอดนะครับโอเคนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนทุกท่านเลยแล้วก็คนไหนที่มีคำถามก็สามารถถามมาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายให้นะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่ามันคือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะท่านใดมีความคิดต่างก็สามารถมาแนะนำกันได้วันนี้สวัสดีครับ